ฮะ สิงโตอยู่ไหนสิงโต สิงโต ชี้สิงโตให้ดูหน่อย ไหนสิงโต สิงโตอยู่ไหน สิงโต ถูกต้องเอารางวัลไปหนึ่งคำ เย่ นกฮูก นกฮูก นกฮูกไหนนกฮูก ถูกต้อง หมีแพนด้า หมีแพนด้า โอ้โห ถูกต้องอีกแล้ว อันนี้มันง่ายไปหมีแพนด้า เอาหมีโคอาลา โคอาลา หมีโคอาลา โอ้โห สรรพสัตว์ อูฐ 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 อูฐล่ะ อูฐ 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 ปะโถ เป็ด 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 ไหนเป็ดนะ เป็ด โอ้โห ไปแล้ว อันนั้นมันไม่ใช่เป็ดลูก มันเป็นลูกแกะ หมูละหมู หมู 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 อะจู ถูกต้อง อะไรนะ จะกินไก่แล้วมามั่ม ไหนแมวอ่ะ ไหนแมวอ่ะ แมวอยู่ไหนแมว แมว แมวเมียว ไหน แมวเมียว อยู่ไหน อยู่ไหน แมวเมียว แมวเมียว อ่า ตัวเล็ก แมวตัวใหญ่อ่ะ แมวตัวใหญ่อยู่ไหน แมวตัวใหญ่ อันนั้นหมาลูก <laughs> เลวาน กระต่ายหูยาว ถูกต้อง ไหน อมอ วัว อมอ อมออยู่ไหน อมอ โหเล่นแล้ว